สวัสดีวันนี้ค้าพเจ้ามีเวลานะไน่หนึ่งที่มาอัดคลิปเพื่อเปลี่ยนแนวทางให้ให้ท่านผู้ชมนะผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์กรณีที่ว่าลงวินโดว์เนาะหลังจากว่าลงวินโดว์แล้วหรือว่ารีบูตรีบูตคอมไปแล้วเนาะเปิดขึ้นมาคอมมันอาจจะอ่านจะเซกดิสเนาะ ผมจะเ็กด,ดินให้บลอ,อกเข้านารักเนาะมันจะมูนเนาะมูนวนไปวนมาเนาะคืออันอินโดอันมันจะเ็กดิสเนาะบางครังนะ้งเนาะคอมพิวเตอร์ที่ว่านั่นเนาะจะเ็กดิสแนวทางวันนี้ข้าวเจ้าจะมาใหดเป็นตัวอย่างเนาะให,ให้ทานผู้ชมได้เบ่งเนานะแต่วิธีนี้มันจะแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นตะ์เนาะที่ว่า ผ่านมาข้าพเจ้าก็เคยเจอเนาะที่อาการนี้แต่ข้าพเจ้ามาหาหาข้อมูลเนาะหาข้อมูลทุกๆข้อมูลนะเลนาะลองมาแก้เนาะหลายลรหลายโรหลายตาวเนาะแต่วิธีนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นะต์เนาะมแจ่วาให้ทานผสมเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะมาเริ่มกันเลยเนาะก่อนอื่นเมื่อท่านให้ทานผสมเข้าทีวาเสือนะ้อเนาะห่อเสื้อตัวนี้เนาะ ออกไปเลยเราเขียนว่าอย่างไรนะอ่ากับเจ้าบุค่อยเก่งภาษาอังกฤษ R E าอีเนาะ R E G ตัวนี้เขียนซีนะมันจะขึ้นมาเป็นแบบซีนะอาะ R E G ตัวนี้เนาะอีดิทอีดิเตอร์เายตัวนี้เนาะกดเข้าไปจากนั้นมาเรากดยอมฮับเนาะแยกเนาะกดเข้าไป หลังจากนั้นให้ให้มาเบิงหัวข้อที่หัวข้อที่สามเนาะตัวนี้เนาะกดเข้าไ,ไปเลยเนาะกดเข้าลูกศรตัวนี้นะจากนั้นมาให้มามาเลือกตัวที่ system เนาะ system หลังจากเลือกเลือก system แล้วให้มาเลือกคำว่าตัวนี้เนาะหัวข้อ,ขอที่สามเนาะตัวนี้เลยกดเข้าเจนี่เน,เนาะ คอนเทนนี้เลือกตัวนี้แล้วเนาะมาเลือกอันคอนโทรเนาะคอนโทรตัวนี้เนาะหลังจากเขาเลือกแล้วเนาะเขาจะมาเลื่อนหาโซหาคำว่าขึ้นต้นด้วยดนะ้วยเอสเนาะตัวเอสเนาะเอสตัวนี้เนาะซงนี้เนาะเป็นตัวเอสแล้วมาโซหาตัวนี้เนาะนี่ เข้าไปกดๆเข้าไปตรงนี้เนาะที่ว่าตัวที่เราต้องการไปแก้ไขนคมที่มันมีปัญหาเนาะหลังจากเลือกนี้แล้วกดเข้าไปมันจะมันจะโซหน้านี้ขึ้นมาเนาะหน้าตัวนี้โซหน้านี้ขึ้นมาหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเนามาเลือกหัวข้อที่หัวข้อที่สามเนาะบูทตัวนี้เลยเนาะตัวนี้แล้ว จากนั้นงกดเข้าไปมันจะได้คำสั่งตัวนี้ขึ้นมาเนาะที่ว่าลงท้ายด้วยดาวตัวนี้เนาะแล้วให้ทา่านผู้สมมากดกดเมาส์เนาะหรือว่าเราจะมาใส่ข้อความทางด้านหน้าของอันดาวตัวนี้เนาะนะมันจะยูดีดซีเฮาสามารถกดใส่ทางหน้าของดาวเลยจากนั้นให้เขียนสแลกเนาะ select K select K แล้วก็แล้วต่อไปเป็นตัว C เนาะตัว C เนี่ยให้ทานผสมมามาปั๊บให้เป็นตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เขียนซึ่งขเข้าไปนะ select K C เนาะ select นี้ครับตัว K นี่แมนตัวน้อยเนาะแล้วหลังจากนั้นตัว C เนี่ยปั๊บเป็นตัวใหญ่เนาะให้มันเป็นเด็ก C เนานะ แบบสิหลังจากนั้นให้กดโอเคเนาะกดโอเคจากกดโอเคแล้วให้เอากดหน้านี้ออกไปเนาะกดคูณออกไปได้เลยกดคูณออกไปหลังจากนั้นให้ท่านผ o o m มารคอมพิวเตอร์ของท่านเนาะที่ว่าหลังจากว่าเอาปั๊บไปบางที้แล้วเนาะให้ท่านมาีส s t a r t คอมเนาะเพราะว่า วิธีนี้ฮนได้ผลร้อยเปอร์เซ็นตะ์เนาะให้ทานผู้ชมลองไปนำไปใช้เลยได้เลยได้ผลร้อยเปอร์เซ็นตะ์เนาะคอมเทวา,ม,ทวามันจะค้างเนาะเวลาเราอันลงวิดโอไปแล้วเนาะบางครั้งอาจจะลงวิดีโอไปแล้วแต่ว่าไช้งานปกติมันอาจจะเป็นเนาะอาจจะเปลี่ยนขึ้นมามันจะขึ้นมาบอกว่าซ็กอันมันจะแคกเนาะ มันจะแคกหร ойти, itch, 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 ือมันเซ็กดีนะมันบางครั้งมันอาจจะเป็เซ็กอยู่ซองซีเนาะมันจะบอกเซ็กซองซีเนาะบางครั้งอาจจะบอกเปเซ็กซองดีเนาะแต่ว่างานเจอประจำนะงานเจอประเจอประจำมันจะไปเซ็กอยู่ซองซีเนาะมันจะเซ็กบนไปบนมาโดดเนาะมันกล้ามันเซ็กแล้วละมันจะจะจะเห็นให้เอาลำคานใจนะที่ว่าเฮาจะใส้คอมพิวเตอร์มันจะบริไซด่วนมันจะใช้เวลาเซ็กเป็น ทีฮอตเกือบฮอชส่วโมงเนาะวิธีนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ้อเพราะว่าข้าพเจ้าลองเอามาใช้หันได้ผล1 0อยเปรเซ็นตะ์เนาะนอกจากว่าขฮาพับไปแนะล้วเนาะห้รีสตาร์ทคอมเนาะรีสตาร์ทคอมแล้วก็ลองเปิดเบินนะ่งเนาะรีสตาร์ทไปเลยนะ